โอเคค่ะ ที่ชมพิงชอบนะคะ คือวงนี้ค่ะ วงของประเทศเกาหลีนะคะ ชื่อหนูอ่านไม่ออก เป็นวงจากประเทศเกาหลีนะคะ โดยมี conductor ชื่อ Jin Shu ค่ะ ก็จะพบได้ใน Spotify และ YouTube ค่ะ การ mix วงแล้วก็ Equality วงนี้ค่อนข้างโอเคค่ะ ปรับ balance วงได้เข้ากัน มีลาซอลลาฟาโซมีฟาเรมีนะคะ จะเป็น ส่วนหนึ่งใน Requiem D A D ค่ะ ก็ เห็นไหมทุกคนได้ยินใช่ปะแบบเขาปรับตึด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 อะแบบจะให้เราได้ยินเสียงแบบตึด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 โอเค ดีมาก ปัว แล้วตรงนี้นะคะ หลายๆวงนะคะ หนูจะฟังแล้วแบบจะได้ยินจะเสียงแบบว่าก๊อกเกสเปลนะคะไม่ค่อยได้ยินเสียง woodwind แล้ววงนี้ค่อนข้างปรับ balance ให้เราได้ยินทั้งคู่แบบเหมือนมาด้วยกันนะคะ ตรงเมื่อกี้เนี้ยค่ะ จะเป็น หนึ่งใน chant เหมือนกันที่จะมีเนื้อร้องประมาณนี้นะคะ เครื่องสายก็โดทีลาซอน ลาทีเขาเหมือนเขาแบบว่าส่งลงมา ไม่ได้แบบตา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 อาจารย์ชอบบอกว่าเครื่องสายจะมี up bow กับ down bow ใช่ไหมอันนี้เขาแบบตื้อตื้อดื้อดื้อ แล้วก็แบบมันแบบมัน smooth มากเลยค่ะ ฟังแล้วแบบ relief อะค่ะ แล้วก็ woodwind นะคะ ที่เป็นโอโบนะคะ จะเป็น counter melody ที่สวย แต่เขาไม่ต้องการโดดเด่นนะคะ เขาก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนนางเอกตาดีดาดา ตาดาดาดา แบบว่าถ้าฟังดีๆนะคะ มันไม่เขาเล่นแบบว่าเขาแบบฟังกันมากจริง แล้วมันเหมือนแบบว่าทำให้ texture เพลงมันขึ้น โดยแบบว่าเคาน์เตอร์ไม่ได้เด่นกว่าเมโลดี้เลย แต่ว่าแต่ฟังได้ก็สัมผัสได้ว่ามีเคาน์เตอร์อยู่อะไรอย่างงี้ dynamic คือดีมากอะ ก็นะคะ ทุกอย่างอะค่ะ ขึ้นอยู่กับหูฟังเราแล้วก็หูเราเองค่ะ ไม่มีวงอะไรดีเลิศไป perfect ไปหมดหรอกค่ะ ก็ คือแต่ละวงอะค่ะ มีการ mix equality ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ คนเราจะชอบวงนี้ก็ได้ เนี่ยหนูอย่างน้อยอะหนูก็ชอบวงของประเทศเกาหลี คนจะชอบเบอร์ลินก็ได้ คนบางคนจะชอบลอนดอนซิมโฟนีก็ได้ ไม่มีใครถูกใครผิดนะคะบนโลกนี้ก็อยู่ที่ taste จริงๆค่ะ